สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านของ FC ช่อง Bualuck154 นะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วย เราจะมาคุยกันในเรื่องของ รำวงซึ่งเป็นอาวุธของจอมพลป.ที่ใช้รับมือกับญี่ปุ่นนะคะระหว่างสงครามมหาเอเชียบูรพา ซึ่งสมัยนั้นก็คือพ.ศ. 2484 ถึง 2488 ทำให้ประเทศไทย ข้าวยากหมากแพงสับสนและกำลังเผชิญหน้าอยู่กับการคุกคามทั้งทางแสนยานุภาพและวัฒนธรรม รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งได้เตรียมตัวรับมือกับภาวะเช่นนี้มาก่อนแล้วด้วยการประกาศการเตรียมพร้อมทั้งด้านการเศรษฐกิจการคมนาคมการค้าตลอดจนความเป็นอยู่แบบพอเพียงรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมขนาดใหญ่ เพื่อสร้างกำหนดเกณฑ์ให้กับข้าราชการและประชาชนถือปฏิบัติอย่างมีแบบแผนตั้งแต่การสวมหมวกสวมเกือกและการใช้ภาษา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คนในชาติภูมิอารยธรรมไม่แตกต่างไปจากการปฏิบัติวัฒนธรรมในสมัยของรัชกาลที่ 5 เท่าใดนัก แต่ดูเหมือนจะมีสิ่งหนึ่งที่แปลกแยกออกมาจนทำให้เกิดข้อสงสัยว่า ท่านผู้นำกำหนดขึ้นมาทำไมคือ รำวงทั้งที่ดูจะไม่ไปในยุคนั้น ซึ่งประชาชนทั้งอดอยากทั้งเครียดทั้งยังต้องคอยหลบระเบิดที่มาทักทายอยู่เสมอๆญี่ปุ่นเองก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนี่เองที่ทำให้ประชาชนหันมาคลายเครียดกันด้วยการรำโทน ท่านผู้นำจอมพลป.พิบูลสงครามอาศัยแนวคิดที่ว่าเมื่อแสนยานุภาพสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้กันด้วยวัฒนธรรม จึงกำหนดให้เอาการร้องรำทำเพลงในลักษณะนี้เป็นการบำรุงขวัญราษฎรเพื่อไม่ให้หวาดหวั่นทุกข์ร้อนจนเกินไป ผลพลอยได้ก็คือทำให้ญี่ปุ่นเองเห็นว่าคนไทยไม่ได้วิตกกังวลอะไรนักกับการยึดบ้านยึดเมืองในครั้งนี้ ถือเป็นการลดความตึงเครียดให้กับทั้งสองฝ่าย เมื่อกำหนดออกมาเป็นนโยบายแล้วก็ต้องทำให้เป็นแบบแผนขึ้นมา งานนี้ตกเป็นของนายธนิตอยู่โพ อธิบดีกรมศิลปากร ซึ่งได้เขียนบรรยายไว้ในคำนำหนังสือรำวงของกรมศิลปากรสรุปความว่า ชาวบ้านในพระนครและธนบุรีพากันนิยมรำโทน แต่เป็นการรำแบบชาวบ้านเอาสนุกเข้าว่า ทางการได้มอบหมายให้กรมศิลปากรพิจารณาปรับปรุงการเล่นรำโทนเสียใหม่ในปีพ.ศ. 2487 โดยนำเอาแบบฉบับของนาฏศิลป์ไทยมาทำให้งดงามและมีแบบแผนยิ่งขึ้น เช่น สอดสร้อยมาลา ชักแป้งแต่งหน้า เป็นต้น โดยถือเอาท่าเหล่านี้มาเป็นแม่ท่า นอกจากนั้นผู้รำสามารถดัดแปลงเอาตามถนัด แล้วเปลี่ยนชื่อเรียกเสียใหม่ว่ารำวง เพราะผู้รำมักเล่นกันเคลื่อนไปรอบๆเป็นวงกลม นี่คือที่มาของการรำวงมาตรฐานที่เรารู้จักกัน บุคคลสำคัญอีกผู้หนึ่งที่เข้ามามีบทบาทในการสร้างวัฒนธรรมรำวงอีกท่านก็คือ ท่านผู้หญิงละเมียด ภรรยาท่านผู้นำนั่นเอง ถึงกับแต่งเพลงรำวงไว้ไม่น้อย เพราะท่านมีฝีไม้ลายมือในการแต่งกลอนที่ดีคนหนึ่งสมกับเป็นหนึ่งในสกุลพันกระวี เพลงที่เรารู้จักกันดีก็คือ ดอกไม้ของชาติ หญิงไทยใจ ดวงจันทร์วันเพ็ญ เป็นต้น เพลงที่ท่านแต่งไว้ได้รับความนิยมในหมู่นักรำเป็นอย่างมาก แต่ที่น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่งก็คือ มือขวาทางด้านวัฒนธรรมของท่านผู้นำ อย่างหลวงวิจิตรวาทการ กลับไม่รู้จักการรำวงแม้แต่น้อย เพราะขณะที่มีนโยบายนี้ ท่านเองไปเป็นทูตอยู่ที่ญี่ปุ่น จนกระทั่งถูกอเมริกันจับมาและมารู้จักการรำวงเอาในคุกที่ประเทศไทย เมื่อได้ยินนักโทษร้องรำกัน ดังปรากฏอยู่ในบันทึกของท่าน อังคารที่ 21 มีนาคม เมื่อคืนได้ยินเสียงร้องเพลง ซึ่งแปลกหูมีเสียงกลองตีเป็นจังหวะ ถามคนเฝ้าหน้าห้องเขาบอกว่านี้คือรำวง เราไม่เคยรู้จักรำวง เมื่อการรำวงเป็นที่นิยมก็เท่ากับกุศโลบายของจอมพลป.ในการบำรุงขวัญราษฎรประสบความสำเร็จ ซึ่งหน่วยงานที่สนองนโยบายเป็นอันดับแรกก็คือ หน่วยงานของรัฐ ถึงกับกำหนดให้วันพุธครึ่งวันหยุดราชการมารำวงกันเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าการดำเนินนโยบายต่างๆของผู้นำในสมัยที่ชาติประสบปัญหาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์และกล้ากระทำไม่ว่านโยบายนั้นๆจะส่งผลเพียงน้อยนิดก็ตามยังดีกว่านโยบายที่สวยหรูแต่ไม่ได้ส่งผลในทางสร้างสรรค์ ให้กับประชาชนเลยโดยเฉพาะทางด้านจิตใจซึ่งผู้นำน้อยนักที่จะให้ความสำคัญ และช่องบัวลักษณ์มีเรื่องแถมท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนางบำเรอทหารญี่ปุ่นบนแผ่นดินไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ซึ่งเรื่องราวของนางบำเรอที่ถูกใช้ปรนเปรอตัณหาของทหารญี่ปุ่นหรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่าผู้หญิงปลอบขวัญ Comfort Woman เป็นเรื่องที่คนตามข่าวต่างประเทศเป็นประจำน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะสตรีที่ส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตจะออกมาทำกิจกรรมเรียกร้องให้ญี่ปุ่นชดเชยความเสียหายทั้งกายและใจให้กับพวกเธอกันทุกปี งานส่วนใหญ่จะมาจากทางฝั่งเกาหลีบ้างจีนบ้างไต้หวันบ้างฟิลิปปินส์บ้างแต่ไม่มีเรื่องราวจากฝั่งไทยให้เห็นเลยส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะบ้านเราเป็นพันธมิตรของญี่ปุ่นกองทัพญี่ปุ่นสมัยนั้นจึงไม่อาจทำรุ่มร่ามใช้กำลังข่มเหงล่อลวงหญิงสาวชาวบ้านเหมือนที่ทำในดินแดนที่พวกเขาไปรุกรานได้อย่างโจ่งแจ้ง แต่จากการค้นคว้าของคุณโสภิดาวีรกุลเทวันพบว่าในเมืองไทยก็มีสถานบริการทางเพศจำเพาะสำหรับบรรดาทหารญี่ปุ่นเหมือนกัน บรรดาหญิงบริการเหล่านี้จำนวนหนึ่งถูกส่งมาจากต่างประเทศโดยจะพักอยู่รวมกันในบ้านหลังหนึ่งกลางอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมีผู้หญิงอยู่ราว 10-20 คน ผู้หญิงพวกนี้พูดไทยไม่ได้ที่เห็นก็เป็นคนญี่ปุ่นมีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามฆ่าตัวตายโดดลงมาจากชั้นบนแต่ก็ไม่ตายที่นี่ให้คนญี่ปุ่นเท่านั้นคนไทยเข้าไม่ได้ญี่ปุ่นระวังเรื่อง ซิฟิลิสมากเขามีหมอมาควบคุมมาตรวจอะไรเรื่อยเพราะกลัวจะทำให้เจ็บป่วย อดีตครูประชาบาลรายหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีกล่าว ด้านคุณนิทัศน์ถนอมทรัพย์อดีตนายกเทศมนตรีและคนที่อยู่ในพื้นที่ในขณะเกิดเหตุอีกรายเล่าว่าผู้หญิงเหล่านี้มีทั้งเกาหลีไต้หวันและญี่ปุ่นโดยเมื่อทหารเข้ามาตั้งมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะส่งผู้หญิงตามมาโดยต้องเดินกันมาจากบ้านโป่ง ส่วนบรรดาหญิงไทยที่เข้ามามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับทหารญี่ปุ่นก็มีอยู่เหมือนกันซึ่งมีทั้งแบบตามครรลองจารีตสู่ขอกันเป็นเรื่องเป็นราวและความสัมพันธ์แบบลับๆรวมทั้งการค้าประเวณีด้วยโดยคุณนิทัศน์เล่าว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ.
2482 ได้มีชาวญี่ปุ่น 2-3 คนเข้ามาเปิดร้านขายผ้าอยู่ที่ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยชาวญี่ปุ่นได้จ้างผู้หญิงไทย 2-3 คนมาเป็นพนักงานขายอยู่ในร้านขายผ้าแห่งนี้ ภายหลังผู้หญิงไทยเหล่านี้ก็ตกเป็นภรรยาชาวญี่ปุ่นทั้งหมด ขณะที่พ่อค้าที่เคยค้าขายกับทหารญี่ปุ่นรายหนึ่งอ้างว่าข้าราชการบางรายถึงกับทำตัวเป็นแมงดาเสียเองโดยการส่งภรรยาตัวเองไปเป็นนางบำเรอให้กับทหารญี่ปุ่น เป็นผู้หญิงชาวบ้านนี่แหละไม่ได้บังคับ ญี่ปุ่นก็ให้เงินผัวผู้หญิงเป็นข้าราชการเมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านเงินเดือนข้าราชการก็พอกินเมื่อไหร่สมัยนั้นพอทหารญี่ปุ่นกลับเขาก็ไม่ได้เอาผู้หญิงไทยกลับ และกลุ่มผู้หญิงไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบำบัดตัณหาของทหารญี่ปุ่นโดยตรงก็คือ บรรดาหญิงสาวที่ทำการค้าประเวณีอยู่แล้วโดยผู้หญิงไทยกลุ่มนี้จะถูกกะเกณฑ์ให้เข้ามารับใช้กลุ่มพลทหารเป็นส่วนใหญ่ ส่วนผู้หญิงตะวันออกไกลที่นำเข้ามาจากต่างประเทศจะเอาไว้ให้บริการสำหรับนายทหารระดับสูง เขามี ล่ามนะในกรุงเทพเขาก็ไปสะพาน ถ่านเกณฑ์มาเลยเอาไหมเงินเดือนเท่านั้น รายได้พิเศษก็ว่าไปเขาเรียกว่าจ้างเกณฑ์คือบังคับให้มาแล้วก็จ่ายค่าตอบแทนให้ด้วยผู้หญิงก็จะหมุนเวียนกันไปมีคนคอยจัดการดูแลซ่องญี่ปุ่นไม่เกี่ยวเลยยุ่งไม่ได้ตำรวจก็ไม่ได้จับกุมหรือควบคุมอะไรคุณนิทัศน์กล่าว คุณโสภิตาบอกว่ากองทัพญี่ปุ่นมีการควบคุมทหารแบบปากว่าตาขยิบคือไม่อนุญาตให้นำผู้หญิงไทยเข้าไปในค่ายแต่ถ้าทหารจะออกไปมีอะไรกับหญิงไทยนอกค่ายได้ไม่มีปัญหาทำให้กิจการค้าประเวณีในกาญจนบุรีมีหลายรูปแบบรวมถึงการพายเรือเร่ขายผู้หญิงด้วยเอาผู้หญิงใส่เรือไปแล้วก็ตกลง กับญี่ปุ่น อยู่ที่ท้ายน้ำเสร็จแล้วก็ยกนิ้ว20 บาทมันบอกว่าไม่มีตังค์เอาปากกาได้ไหม แล้วก็ คนที่เอาไปก็บอกว่าได้แล้วก็ขึ้นหาดไปปูเสื่อให้ที่คนตะไคร้บังหน้ามันก็ล่อกันในหาดนั่นแหละเสร็จแล้วก็ม้วนเสื่อลงเรือพายเรื่อยไป ชายชราที่เคยเป็นฝีพายเร่ขายผู้หญิงกล่าวจากที่เล่ามาจะเห็นได้ว่าผู้หญิงไทยในที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับทหารญี่ปุ่นมักจะเกิดขึ้นโดยสมัครใจ แต่คุณโสภิดาก็ให้มุมมองหนึ่งที่น่าสนใจว่า คนไทยอาจจะมองโสเภณีเป็นคนนอกจึงไม่ให้ความสนใจกับคนกลุ่มนี้สักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วที่พวกเธอเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะด้วยถูกล่อลวงหรือหากสมัครใจมาก็อาจได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมด้วยก็เป็นไปได้ เพียงแต่ไม่มีการศึกษาเรื่องนี้สักเท่าใดนัก ในงานศึกษาชิ้นนี้ไม่สามารถสืบค้นในรายละเอียดของชีวิตผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับทหารญี่ปุ่น แต่ข้อมูลจากคำบอกเล่าของผู้อยู่ในสงครามทำให้เห็นว่าผู้หญิงเหล่านี้ถูกจัดหามาในฐานะวัตถุทางเพศ ซึ่งมีหน้าที่บำบัดความต้องการของทหารญี่ปุ่นโดยตรง และจำนวนผู้หญิงเหล่านี้ยังมีน้อยกว่าผู้ใช้บริการหลายสิบเท่าตัว ซึ่งทำให้เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงจะต้องรองรับความต้องการทางเพศของคุณทหารเหล่านั้นเป็นจำนวนมาก คุณโสภิตากล่าวนะคะ ที่มาก็คือตามรอย Comfort Woman ช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยคุณโสภิดาวีรกุลเทวันศิลปวัฒนธรรมฉบับพฤศจิกายน 2544 ขอขอบพระคุณนะคะ และผู้ที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปช่อง Bualuck154 ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ